นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ชุดล่องไพร ตอนเทวรูปชาวอินคา จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่2โรเบอร์โต โรเบอร์โตหัวเราะดังลั่นราวกับขบขันในความหวาดกลัวขยะแขยงของตาเกิลเสียเต็มประดาแต่ทันใดที่แลเห็นสิ่งที่ไมราสมิธหิ้วอยู่ในขณะนั้นข้าพเจ้าไม่ตำหนิติเตียนอารมณ์อันอ่อนไหวจนขาดการบังคับใจของกะเหรี่ยงชลาเลยจนนิดเดียว เพราะสิ่งที่ไมราหิ้วอยู่ด้วยผมสีแดงละเอียดอ่อนเหมือนเส้นไหมอยู่ในขณะนั้นคือศีรษะมนุษย์ดีๆนี่เอง ศีรษะมนุษย์ขนาดเท่ากำปั้นตาทั้งคู่ถูกเย็บด้วยป่านเส้นขนาดเท่าด้ายฟอกและปากถูกตรึงอยู่ด้วยเสี้ยนตาลยาวขนาดเข็มสองเล่มติดกัน ผิวของใบหน้านั้นชั้นเดิมอาจจะขาวหรือซีดแต่ในปัจจุบันเป็นสีมอเหมือนถูกรมด้วยควันไฟไมราสมิธยกศีรษะนั้นขึ้นพิจารณาโดยใกล้ชิดอย่างเห็นเป็นธรรมดาพลางก็พึมพำว่านี่มันแซนซ่านี่โรเบโตก็แซนซ่านี่ซินยอรา เจ้าลูกครึ่งหัวเราะแน่ละแซนซ่าศีรษะอาบยาย่อส่วนของชาวนครปาหัวคนหนึ่งซึ่งหลงทางพลัดเข้าไปในถิ่นของพวกโอกา เธอหมายความว่านี่เป็นศีรษะของพวกชาวอินคาดร.สมิธตั้งกระทู้ถาม Amigo ผมหมายอย่างนั้น professor น่าจะรู้ดีว่านี่มันเป็นหัวของพวกจิบาโรหรือชาวอินคา ไหนไหนไมราขอฉันดูหน่อย ถูกของเธอทีเดียวโรเบโตนี่ไม่ใช่หัวของจิบาโรเผ่าหนึ่งเผ่าใดไม่ใช่หัวของชาวพื้นเมืองที่เราเคยเห็นหรือพวกนักสำรวจอย่างฉันเธอได้มันมาจากที่ไหนโรเบโต หัวหน้าจิบาโรเผ่าโอกาซึ่งฆ่าเขาตายกินเนื้อแล้วก็อาบยาหัวปาหัวคนนี้ไว้ แต่ทำไมเธอจึงรอดมาได้โรเบโต ดร.สมิธสงสัย นายลูกครึ่งสเปนอินเดียนมองดูหน้าศาสตราจารย์สมิธอย่างอึดอัดและรำคาญใจครั้นแล้วก็ยักไหล่เหมือนเบื่อหน่ายเสียเต็มประดา ทำไมผมจึงรอดมาได้ ก็มีเหตุผลพอที่จะสงสัยแต่โปรดให้เวลาผมหน่อย amigo ขอให้ผมได้มีโอกาสอธิบาย ไมราสมิธหัวเราะว่าไปเถอะโรเบโตพวกเราทุกคนต้องการฟังเธอ งั้นก็ฟังซินยอร่าเมื่อ5 ปีมาแล้วแต่มันอาจจะ6 ปีช่างเถอะไม่เป็นไรกี่ปีก็ได้ผมออกจากควิโตเดินทางไปยังนครนี้เพื่อพิสูจน์ให้รู้แน่ว่าปาหัวมีอยู่จริงตามคำเล่าลือต่างๆที่มีมานานเหลือเกินหรือไม่3 ปีผมท่องเที่ยวอยู่ในแกรนปาจอนาน จากชาวป่าเผ่านั้นไปยังเผ่านี้3 ปีผมต้องเผชิญกับความลำบากตรากตรำอะไรบ้างชีวิตเหมือนแขวนอยู่ด้วยเส้นด้ายกี่ครั้งรอดตายเหมือนปาฏิหาริย์ช่วยมากี่หนเล่ากันเป็นเดือนๆไม่จบฉะนั้นผมจะพยายามสรุปเรื่องให้สั้นเข้าแกลนปาโจนานคือนรกดีๆนี่เองไม่ใช่นรกร้อนอย่างทางศาสนาสอนให้เราเข้าใจและก็กลัวแต่นรกนี่เย็นชื้นแฉะและชั่วนาตาปีมองเกือบไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันในนรกนั่นเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่อายุไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันขึ้นไปแต่ละต้นสูงไม่ต่ำกว่า 100-200 ฟีตเต็มไปด้วยยุงด้วยแมลงมีพิษเต็มไปด้วยงูนานาชนิดนับแต่อนาคอนดาตัวโตเท่าโคนขายาวกว่า 50-60 ฟีตขึ้นไปกินคนกินหมูป่าและสมเสร็จได้อย่างสบายๆลงมาจนถึงงูขนาดเล็กแต่กัดคนตายใน5 นาทีอาฮ่าสินยอราผมไม่รู้ว่าผ่านป่าดิบตึงใหญ่ที่สุดและน่ากลัวที่สุดในโลกนี้ไปได้ยังไงแต่ขอให้ผมผ่านมันไปก็แล้วกันว่าในที่สุดวันหนึ่งผมก็ถึงป่าหัว นครชาวอินคานครนั้นดร.สมิธพึมพำโรเบร์โตถอนใจ แน่ทีเดียว professor นครอินคานครนั้น ผมไปถึงในฐานะของคนเดียนตายร่างกายเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บไม่รู้ว่ากี่ชนิดต่อกี่ชนิดในตัวเกือบไม่มีหยาดโลหิตเหลือเนื้อตัวเหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกแต่ภายใน3 เดือนเท่านั้นผมกลับเป็นโรเบร์โตคนเก่าเพราะการรักษาพยาบาลของคนเมืองนี้ไม่มีที่ไหนจะเหมือนปาหัวมันเป็นนครที่โลกภายนอกทุกวันนี้ควรจะถือเป็นตัวอย่างไม่มีการแข่งแย่งกันเพราะทุกคนอยู่เพื่อกันและกันไม่มีการขโมยไม่ว่าทรัพย์สิ่งของหรือว่าลูกเมียเพราะประเพณีของปาหัวผู้หญิงเป็นใหญ่ถึงกษัตริย์ผู้ครองจะเป็นผู้ชายสุริยเทพซึ่งทุกคนกราบไหว้บูชาก็เช่นเดียวกันในปาหัวอะไรอะไรขึ้นอยู่แก่ผู้หญิงทั้งนั้น นั่นไม่ใช่ขนบธรรมเนียมของชาวอินคานี่ดร.สมิธค้านมันไม่ใช่ขนบธรรมเนียมของชาวมายาด้วยไมร่าเสริมแต่มันเป็นขนบประเพณีของปาหัว โรเบร์โตยืนยันดร.สมิธถอนใจเอาละข้อนั้นเราคงได้ศึกษากันต่อไปเล่าเรื่องของเธอต่อเถอะโรเบร์โต อีก7 วันก็ไม่จบ Professor เธอพบอะไรบ้างเธอเห็นอะไรบ้าง หลายอย่างเหลือเกิน Professor ตลอดเวลา6 เดือนที่ผมอยู่ในเมืองนั้นมันละลานตาละลานใจไปหมดเหมือนเป็นคนละชีวิตคนละโลกคนละยุคกับควิโตเต็มไปด้วยความสงบความสุขความรักอย่างที่จะหาไม่ได้จากที่ไหนในปัจจุบัน งั้นอะไรทำให้เธอหนีกลับมาจากป่าหัว ซินยอราใครล่ะจะวิจัยธรรมชาติของมนุษย์ได้หลายคนชั่วชีวิตต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้พ้นจากความเดือดร้อนไปสู่ความสงบ จากความจนไปสู่ความมีจากคนที่ไม่มีใครสนใจไปสู่ความมีหน้ามีตาแต่หลายคนก็พยายามหนีจากสิ่งเหล่านั้นและหลักประกันความปลอดภัยแสวงหาความตื่นเต้นจากอันตรายที่คุกคามชีวิตผมเองไม่รู้ว่าจะอยู่ในประเทศไหนแต่ป่าหัวสงบเกินไปจืดชืดเกินไปสำหรับผมเงินและทองมีประโยชน์อะไรในเมื่อไม่มีใครต้องการมันความรักและผู้หญิงมีค่าอะไรในเมื่อได้มาง่ายเกินไปต้องการเมื่อไรได้เมื่อนั้นไม่มีการยื้อแย่งไม่มีคู่แข่งไม่มีการช่วงชิงข้อสำคัญ พวกผู้หญิงกลับเป็นฝ่ายเลือกผู้ชายต้องการผู้ชายคารัมบ้าใครจะไปทนชีวิตอย่างนั้นได้6 เดือนเป็นอย่างมากที่ผมจะทนไหวความสนใจอย่างเดียวของผมที่เหลืออยู่ก็แค่ทองเท่านั้น ตลอดเวลาตาเกิลซึ่งยืนอยู่ข้างหลังไมราสมิธอ้าปากหวอเพราะไม่เข้าใจเรื่องราวที่เราสนทนากันแต่ทันใดที่ข้าพเจ้าเล่าให้แกฟังอย่างย่อๆพอรู้เรื่องกะเหรี่ยงชราก็ถอนใจ จริงของนายโตนายโลกเนี่ยมีคนบ้าอยู่หลายจำพวกเหลือเกินตาเกิลเองไม่รู้ว่าอยู่ในจำพวกไหนแต่ถ้าตาเกิลเป็นนายโตก็คงจะยึดปาหัวอะไรนั่นเป็นเรือนตายแน่แน่ ไมราได้ฟังก็หัวเราะอ๋อฉันเข้าใจลูกชายแต่โรเบอร์โตเขามีเลือดลาตินอเมริกันเขาต้องการชีวิตที่เผ็ดร้อนเหมือนกินพริกไทยชีวิตเฉยๆเป็นของเบื่อง่ายสำหรับเขาเล่าต่อไปเถอะโรเบอร์โต ก็ไม่มีอะไรมากซินยอร่าคนอย่างผมมันชีพจรลงเท้าอยู่ที่ไหนแห่งเดียวนานไปไม่ได้เมืองปาหัวสงบเกินไปจืดชืดเกินไปสำหรับผมวันหนึ่งผมก็จากมาพร้อมด้วยเทวรูปทองคำเต็มทุกกระเป๋า อย่างง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ไมร่าเอียงคอถาม โรเบอร์โตก็หัวเราะอ๋ออย่างง่ายๆหวุดหวิดต่อการถูกจับถูกทรมานจนกว่าจะถึงแก่ความตายวันละไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอยู่ราวๆ3 เดือนเศษเท่านั้นผมจึงพ้นออกมาจากแกลนปาจอนานได้และในที่สุดก็ถึงควีโตโดยเหลือเทวรูปทองคำแค่องค์เดียว ก็ไหนเธอว่าชาวอินคานครปาหัวไม่มีการลงโทษไม่มีการทรมานไม่มีการฆ่าแกงกันไง เป็นความจริงอย่างนั้นในปาหัวไม่มีการลงโทษไม่มีการทรมานหรือว่าฆ่าแกงกันใครๆจะเข้าไปและก็ออกมาจากปาหัวก็ได้ถ้าสามารถผ่านด่านของพวกชาวป่าที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาเทือกนั้นขึ้นไปหรือว่าลงมาผมหมายถึงพวกมนุษย์ค้างคาวซึ่งออกหากินแต่ในเวลากลางคืนและมนุษย์เสือดาวซึ่งหากินในเวลากลางวันนี่เป็นเพียงชาวอินเดียนสองเผ่าเท่านั้นที่เนื้อมนุษย์เป็นอาหารอย่างวิเศษของมันนอกจากนั้นยังมนุษย์ยักษ์เผ่ามาริโกชิและก็คนแคระอารูบีล้วนแต่กินคนทั้งนั้นชาวปาหัวเล่าให้ผมฟังว่าแต่เดิมมาพวกเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เผ่ามาริโกชิเคยพยายามยกขึ้นไปจะปล้นนครปาหัวเพื่อฉุดคล้าพวกผู้หญิงมาเป็นเมียอย่างประเพณีของชาวป่าในลุ่มน้ำอเมซอนทั่วๆไปความเข้มแข็งของกำแพงนครปาหัวซึ่งเป็นลักษณะเมืองป้อมและความพร้อมเพรียงของพวกผู้หญิงชาวเมืองเท่านั้นที่ป้องกันไว้ได้แต่นั้นพวกคนป่าก็ไม่พยายามอีกเลยแต่ชาวปาหัวจะลงมาจากยอดเขาไม่ได้เหมือนกัน ถึงกระนั้นเธอก็รอดมาได้โรเบอร์โต โรเบอร์โตหัวเราะอีกเพราะผมเป็นนายโรเบอร์โตซินยอร่าโรเบอร์โตผู้มีสมองเท่าๆกับฝีมือไม่เคยหลับตลอดคืนเมื่ออยู่ในป่าเวลากลางวันก็ไม่เคยนอน ตาเกิลหันมามองหน้าข้าพเจ้าอีกอย่างจะขอคำอธิบายพอเข้าใจก็โคลงศีรษะไปมาช้าๆถามในโตนหน่อยได้ไหมนายว่าเขาอยู่มาได้ถึงเดี๋ยวนี้ได้ยังไง นั่นมันคงจะเป็นการเปรียบเทียบของเขานะตาเกิลข้าพเจ้าหัวเราะซาโมเกิลว่ากระไรสินยอซากสุริยัน โรเบอร์โตหันมาหาข้าพเจ้าอ๋อแกสนใจเรื่องที่ท่านเล่ามากโรเบอร์โตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักรบหญิงชาวปาหัว พวกผู้หญิงเหล่านั้นน่ะชาวอเมซอนแท้ๆทีเดียวสินยอ แต่ก็ต่างว่าชาวอเมซอนที่ยกย่องให้ผู้ชายเป็นกษัตริย์ ฉันฟังเธอมานานโรเบอร์โตจำได้ว่าเธอยังไม่ได้บอกเลยว่าได้เซนซาชาวปาหัวคนนี้มายังไง อ๋อง่ายนิดเดียวอามิโกวันหนึ่งผมตกเข้าไปอยู่ในเงื้อมมือของพวกโอกาถูกพาไปหาหัวหน้าเผ่าเขาเอาผมใส่กรงไว้เพื่อเลี้ยงให้อ้วน จะได้ย่างไฟกินอย่างหมูหันต่อไปแต่โรเบอร์โตมีสมองโรเบอร์โตมีฝีมือเพราะฉะนั้นในคืนวันหนึ่งก็หักกรงออกมาได้เข้าไปในกระท่อมของหัวหน้าเผ่าฆ่ามันตายและก็ลักเอาแสนซาปาหัวนี้มาเรื่องของเธอน่าฟังจริงๆโรเบอร์โตแต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูง่ายดายเหลือเกินสำหรับเธอ ง่ายดายมากซินยอร่า ง่ายดายมากดู ในเลือดผสมระหว่างอินเดียนกับสเปนถลกคอเสื้อขนสัตว์ของเขาลงพลางหันหลังเข้าแสงไฟให้พวกเราทุกคนดูแผลเป็นที่ก้านคอหลังใบหูซ้ายของเขาที่ตรงนั้นปรากฏว่าเนื้อหายไปเป็นรูปยาวราวนิ้วครึ่งและขอบสองข้างของมันยังโปนอยู่เหมือนเป็นประหลวดไมร่าและเห็นก็สำลักออกมาเบาๆพลางพึมพำว่าอะไรกันนะโรเบโต อ๋อแผลจากลูกดอกอาบยาพิษของพวกนั้นระหว่างที่ฉันหนีมาได้อย่างหวุดหวิดง่ายมากไม่ใช่เหรอซินยอร่าที่จะเชือดเนื้อสดๆทั้งชิ้นทิ้งเพื่อไม่ให้พิษยาทันเข้าสู่ร่างกาย สวรรค์ทรงโปรดโรเบโตเธอช่างกล้าหาญแล้วก็ทรหดอะไรเช่นนั้นดร.สมิธพึมพำแน่ละอามิโกโรเบโตเป็นคนทรหดเป็นคนกล้าหาญ ทีนี้เป็นอันสิ้นสงสัยแล้วว่าเธอเคยไปถึงปาหัวมาหรือไม่ปัญหาเหลืออยู่ต่อไปก็เพียงแต่ความร่วมมือของเธอ ในเรื่องอะไร professor เราเป็นผู้นำทางเราไปสู่นครชาวอินคานั่น ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าของดร.สมิธเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ปาหัวซึ่งเต็มไปด้วยความลึกลับมหัศจรรย์เป็นยูโทเปียของโทมัสมอร์เป็นชังกรีลาของฮิลตัน พร้อมด้วยซินยอร่าสมิธอย่างนั้นเหรออามิโก แน่ละพร้อมด้วยฉันโรเบโตเธอมีอะไรขัดข้อง เปล่าเลยซินยอร่าอเมริกาใต้เป็นดินแดนที่ทุกคนมีเสรีภาพจะไปไหนก็ไปได้อย่างสหรัฐของคุณเหมือนกัน แต่แกรนปาจอนานไม่ใช่ที่สำหรับเที่ยวปิกนิกซินยอร่าอย่าลืมความจริงข้อนั้นแกลนปาจอนานเป็นป่าดิบที่ชาวอินคาพยายามมา 2,000 ปียังเอาชนะมันไม่ได้ เว้นไว้แต่เธอคนเดียวอย่างนั้นเหรอโรเบโตไมร่าเยาะขอบใจพูดแต่เรื่องของเธอเถอะเรื่องของฉันขอให้ฉันวินิจฉัยเองดีกว่า ปาหัว โรเบโตพึมพำเทวรูปทองคำเหล่านั้นคารัมบามันจะทำให้ผมเป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่าใครๆในอิเควดอร์แต่ขอให้ผมคิดสักคืนซินยอร่าพรุ่งนี้จะให้คำตอบ ทำไมต้องพรุ่งนี้ เป็นประเพณีของเราชาวอเมริกาใต้อามิโกสิ่งใดที่จะทำสำเร็จในวันนี้จงผลัดไปในวันรุ่งขึ้น ไมร่าได้ฟังก็หัวเราะเลโบโตคนดีต้องตัดพรุ่งนี้ออกไปจากประธานุกรมของเธอถ้าอยากจะรวยเป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่าใครๆในอิเควดอร์ ซินยอร่าจะให้ผมทำยังไง ตกลงใจเสียเดี๋ยวนี้โรเบโต เสียงของไมร่าเด็ดขาดว่าเธอจะไปกับเราพรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางไม่ใช่เพียงให้คำตอบ แต่เราจะต้องไปตั้งต้นที่อาตาลายาซึ่งแควอุรุแบมบาแตมโบอินยากับแม่น้ำยูคายาลีมาบรรจบกันโรเบอร์โตบอก ฉันรู้จักกับพันเอกฟรานซิสโกผู้บังคับการทหารที่นั่นเวลานี้เขามาอยู่ที่ควิโตเราจะไปถึงอาตาลายาได้โดยเครื่องบินทหารของเขา คารัมบาซินโยรานี่เป็นยังไงพูดอะไรทำให้ผมใจอ่อนต้องเชื่อฟังทุกทีไป งั้นก็แปลว่าเธอตกลงโรเบอร์โตแน่ทีเดียวผมตกลงเมื่อมันเป็นความประสงค์ของซินโยรา ขอบใจมากโรเบอร์โตด็อกเตอร์สมิธถอนใจอย่ากลัวการสำรวจของเราสำเร็จกลับมาแล้วฉันจะสมนาคุณให้เป็นที่พอใจ ไม่จำเป็น professor โรเบอร์โตหัวเราะถ้าเรากลับมาได้ผมจะรวยกว่าใครๆในอเมริกาใต้ ดีละกลับไปเตรียมตัวเถอะโรเบอร์โตมาพบกับเราที่เอลโดราโดเวลาย่ำรุ่งตรง แต่ซินยอร่าไหนผมได้ยินว่าผู้บังคับการฟรานซิสโกจะยังไม่กลับอาตาลายาจนกว่าจะถึงมาเรินข้อนั้นไว้เป็นภาระของฉันผู้บังคับการฟรานซิสโกจะต้องกลับอาตาลายาเช้าพรุ่งนี้ไมร่าหัวเราะ ไม่มีใครรู้ว่าไมร่าสมิธจัดการของหล่อนอย่างไร แต่ในเช้าวันต่อมานั่นเองเมื่อแท็กซี่พาเราฝ่าอากาศอันเย็นเยือกในตอนเช้าตรู่ไปถึงสนามบินก็ปรากฏว่าทั้งดาโกต้าลำนั้นและนายพันเอกหนุ่มฟ้อไว้หนวดงามกับนายสิบทหารช่างเครื่องของเขายืนคอยเราอยู่ก่อนแล้ว ภายหลังที่ไมร่าแนะนำให้รู้จักกับพวกเราทุกคนและขนสัมภาระขึ้นเสร็จอีก20นาทีต่อมาดาโกต้าลำนั้นขับโดยนายพันเอกเองก็เผ่นขึ้นจากสนามบินด้วยอาการผาดโผนอย่างชวนให้ใจหายใจคว่ำด็อกเตอร์สมิธพึมพำอะไรอยู่ในลำคอเบาๆพลางหันไปถามภรรยาสาวของเขา เพื่อนของเราคิดว่าเขาอยู่ในคณะละครสัตว์ของบานนำหรือริงลิงเสียละกระมังไมร่า อย่าตกใจไปหน่อยเลยทอมหล่อนหัวเราะฟรานซิสโกเขาเป็นริโทเฟนแห่งอิเควดอร์ในการทำสงครามกับเปรูฟรานซิสโกยิงเครื่องบินตกมาแล้วไม่รู้กี่สิบลำ แต่นี่ไม่ใช่ยามสงครามแล้วก็ไม่ได้รบกับใครเรากำลังจะไปอาตาลายาฟรานซิสโกคงจะยังครึ้มคาริโอกาที่เราเต้นกันเมื่อคืนแต่ก็อาจจะเป็นคาลิปโซ โอ้ไมราฉันอยากจะลงเดินดิน ซามอร์เกินก็เหมือนกันแหละนาย กะเหรี่ยงชราคราง ใจเย็นๆไว้ลูกชายพ้นหลุมอากาศไปประเดี๋ยวก็จะสบาย เป็นความจริงอย่างไมร่าว่าไม่ถึงนาทีต่อมาเครื่องบินลำนั้นก็เปลี่ยนจากท่าผาดแผลงตั้งลำตรงทรงตัวอยู่และก็บินเรียบข้ามภูเขาบ่ายหน้าไปสู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้3 ชั่วโมงเต็มๆเราผ่านไปเหนือเทือกเขา เอนดิสอันสลับซับซ้อนปกคลุมไปด้วยสีเขียวชอุ่มของป่าสีขาวเหมือนริบบิ้นคดเคี้ยวไปมามองแควน้อยใหญ่ซึ่งไหลไปสมทบกับลำน้ำอเมซอนไกลออกไปไมราสมิธชี้ให้ข้าพเจ้าดูแผนที่ซึ่งหล่อนกางออกพลางบอกว่า เรากำลังข้ามแม่น้ำเปเรเน ที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือเทือกเขาเซโรเดลาซานอีกไม่นานล้อคุณสากราวครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงอาตาลายา แต่เกิดมาซามอเกิลยังไม่เคยเห็นป่าที่ไหนติดกันเป็นเผือดไปหมดอย่างนี้ไม่มีทุ่งและก็ไม่เห็นมีบ้านนานตั้ง3 ชั่วโมงแล้วยังข้ามไม่พ้นกะเหรี่ยงชราพึมพำอ๋อนี่เพิ่งชายดงป่าจอนานเท่านั้นคอยดูต่อไปแต่นั่นอะไรกัน เสียงเหมือนเครื่องยนต์สำลักไมร่าหัวเราะใจดีๆไว้ทอมฟรานซิสโกเขาคงแก้ไขให้เรียบร้อยเอง แต่มันกำลังโคลงไมร่าระดับการบินก็ตกวูบลงไปอย่างรวดเร็วสามีร้องด้วยความตื่นเต้นไม่เป็นไรเรื่องเล็กทอมเครื่องยนต์ดับใบพัดหยุดหมุนไปข้างหนึ่งเท่านั้นฟรานซิสโกเขาคงนำร่องลงไปได้โดยปลอดภัยหรอก โรเบโตถอนใจ เสียงดับไปอีกเครื่องแล้วซินยอร่า ไม่เป็นไร โรเบโตไว้ใจฟรานซิสโกเห็นไหมล่ะเครื่องยนต์ติดแล้ว เสียงเครื่องยนต์สำลักติดติดดับดับอยู่ได้สักครู่มันก็กลับเงียบไปคราวนี้แม้แต่ไมร่าก็อดจะตกใจไม่ได้ อ้าวดับอีกหล่อนร้องดูทอมเราใกล้แผ่นดินลงไปอย่าตกใจทอมอย่าตกใจนายเกิล โอ้ยเรื่องเล็กแม่มจ้าตะเกิลครางซามอเกิลไว้ใจนายตะโกระวังนาย ชั่ววินาทีสุดท้ายนั้นทิวเขาและยอดไม้ผ่านหน้าเราไปอย่างรวดเร็วเหมือนภาพยนตร์ที่กำลังจะขาดข้าพเจ้าได้ยินโรเบโตสบถลั่นและเห็นหน้าของดร.สมิธขาวซีดตาเกิลกอดเข่าซบศีรษะหลับหูหลับตาปีมีแต่ร้อยเอกเรืองและไมล่าสมิธเท่านั้นที่ยังควบคุมกิริยาอาการได้เป็นปกติสีหน้าก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจนนิดเดียวจนกระทั่งปีกข้างนั้นของเครื่องบินลำนั้นฟาดโครมเข้ากับยอดไม้การปะทะทำให้เรากระเด็นไปคนละทางสองทางร่างกายและศีรษะข้าพเจ้ากระทบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเต็มแรงจนตาลายได้กลิ่นน้ำมันควันไฟและความร้อนที่วูบเข้ามาปะทะหน้าและนั่นเป็นความรู้สึกสุดท้ายของข้าพเจ้า เปลวเพลิงที่ร้อนเผาๆกลิ่นน้ำมันและควันไฟซึ่งลอยมาสัมผัสจมูก เป็นความรู้สึกแรกของข้าพเจ้าเมื่อได้สติอีกครั้งรู้สึกว่ากำลังถูกลากถูลู่ถูกังไปตามพื้นดินที่ชื้นแฉะปกคลุมไปด้วยใบไม้เน่าในอาการของคนครึ่งหลับครึ่งตื่นศีรษะยังมึนและแขนขาก็เหมือนยังเป็นอัมพาตอยู่เสียงคึกๆของไฟที่กำลังลุกแว่วมากระทบหูข้าพเจ้าแต่ความร้อนเผาๆค่อยห่างไกลออกไปทันใดนั้นเองมือที่สอดอยู่ใต้รักแร้ทั้งสองของข้าพเจ้าก็หยุดลาก ค่อยประคองให้นอนลงกับพื้นดินพอลืมตาขึ้นกระพริบถี่อยู่สักครู่ก็จำได้ว่าเจ้าของมือคู่นั้นคือตาเกิลแกยิ้มละไมพึมพำด้วยเสียงปลอบโยนเหมือนพี่เลี้ยงที่กล่อมให้เด็กนอนว่าปลอดภัยแล้วนายปลอดภัยแล้วแต่นอนนิ่งๆอยู่สักประเดี๋ยวก่อน แต่คนพวกนั้นตาเกิลแม่ไมร่าหมอสมิธคุณเรืองกับโรเบอร์โตหายไปไหนกันหมดหลอดตายทุกคนแล้วนายเจ็บมากบ้างน้อยบ้างตามธรรมเนียมนายเคราะห์ดีกว่าใครๆแขนไม่หักขาไม่ขาดหัวไม่แตกเคราะห์ร้ายกว่าเพื่อนก็นายตะโกกทหารของเขาถูกไฟคลอกอยู่ในเรือบินโน่นคุณพระช่วยข้าพเจ้าอุทานกะเหรี่ยงชราสั่นศีรษะคุณพระคุณเจ้าอะไรก็ช่วยไม่ไหวหรอกนายพริบตาเดียวไฟมันลุกไปทั้งลำเคราะห์ดีสำหรับเรา6 คนที่ประตูมันเปิดออกทุกคนกระเด็นออกมาข้างนอกนายโตดูมันจะหนักกว่าใครๆแขนซ้ายหักไปข้างหนึ่งระวังนายพร้อมๆกับเสียงร้องเตือนนั้นตาเกิ้ลโถมเข้านอนทับข้าพเจ้าอย่างกระทันหันข้าพเจ้าได้ยินเสียงถังน้ำมันระเบิดดังสนั่นรู้สึกว่าความร้อนวูบมาถึงเรานอนนิ่งอยู่นานจนกระทั่งลูกไฟอันเกิดจากน้ำมันที่ปลิวว่อนไปตกลงรอบกายเราโดยปราศจากอันตรายแล้วแกจึงได้ลุกขึ้นยืนพลางถอนใจ ตาเกิลสังหรณ์มานับตั้งแต่ขึ้นจากสนามบินแล้วเพราะเมื่อคืนฝันได้ฝันดีฝันถึงแต่ยาย ไปดูพวกนนเถอะตาเกิลเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ข้าพเจ้าบอกแก อย่าเพิ่งลุกไม่ดีกว่าเลยนาย ฉันไม่เป็นไรหรอกนอกจากจะขัดยอกไปบ้างเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปหรอกนายเข้ามากันนอนแล้ว จริงอย่างตะเกิลรายงานนอกจากเรโบโตซึ่งขณะนั้นคล้องแขนซ้ายไว้ในห่วงผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่คนอื่นๆต่างได้รับบาดแผลแล้วก็รอยถลอกปอกเปิดกันไปคนละเล็กละน้อยเท่านั้นดร.สมิธหน้าผากแตกโดยไม่รู้ว่ากระทบอะไรแก้มซ้ายของไมราถูกกิ่งไม้ข่วนพอเลือดออกซิบๆส่วนร้อยเอกเรืองเพียงแต่ขาแพลงไปเท่านั้น เราทุกคนยืนนิ่งอยู่กับที่มองดูเศษโลหะซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดาโกต้าลำนั้นตกอยู่กลางเปลวเพลิงซึ่งเต็มไปด้วยควันน้ำมันข้าพเจ้าสังเกตเห็นในตาสีน้ำเงินอันงามของไมร่าคลอไปด้วยหยาดน้ำตาขณะที่หล่อนพึมพำว่าฟรานซิสโกผู้น่าสงสารเพราะฉันทีเดียวถึงทำให้เขาพลากจากคู่มั่นสาวเขาไปตลอดชีวิต อย่าไปคิดอย่างนั้นไมร่ามันเป็นชะตากรรมของเขาเองสามีปลอบแต่ทอมเขานัดจะพาคู่มั่นของเขาไปลีด้าด้วยกันในวันพรุ่งนี้แต่ฉันกลับไปขอให้เขาพาเราไปส่งที่อาตาลายาก่อนแล้วฟรานซิสโกก็เอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่ ถึงไม่มากับเราฟรานซิสโกอาจจะพาคู่มั่นของเขาไปตายด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ พัวบอยประจันบานกับข้าศึกมาอย่างกล้าหาญจนเป็นเสืออากาศไม่น่าจะเอาชีวิตมาทิ้งง่ายๆอย่างนี้เลย พวกเราก็เสียใจในความตายของเขาเหมือนกันมิสซิสสมิธข้าพเจ้าเอ่ยแต่ผมคิดว่าเวลานี้ปัญหาเรื่องเราจะทำอย่างไรกับชีวิตของเราสำคัญกว่า โรโบโตก็เอ่ยขึ้นว่าถูกของซินยอซากสุริยันซินยอลาเวลานี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังอยู่ที่ไหนและอะไรบ้างยังเหลืออยู่สำหรับเราต่อไป ทุกคนเห็นด้วยในความคิดนั้นแต่จากการสำรวจของเราต่อมาปรากฏว่าสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องบินไม่มีอะไรเหลือทั้งเต็นท์ทั้งเครื่องกระป๋องของขวัญที่จะแจกพวกชาวป่าตลอดจนเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และวิทยุที่จะติดต่อกับโลกภายนอกตกเป็นเหยื่อแก่พระเพลิงสิ้นแม้กระนั้นก็ยังนับว่าเคราะห์ดีที่หีบโลหะซึ่งบรรจุอาวุธกระสุนและเวชภัณฑ์ของเรากระเด็นหลุดออกมาได้ปืนบางกระบอกบุบสลายบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังใช้การได้ดีนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเสียหาย